สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีจังหวัดระนอง เวลา 15:30 น.วันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารีอำเภอเมืองจังหวัดระนองซึ่งเป็นแห่งที่ 105 ของประเทศโดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยจังหวัดระนองและประชาชนชาวระนองสร้างขึ้นเพื่อเทิดพระเกียรติและสนองพระราชปณิธานในการส่งเสริมการศึกษาพัฒนารูปแบบห้องสมุดประชาชนให้มีคุณภาพ โดยเป็นอาคาร2ชั้นชั้นล่างมีมุมอ่านหนังสือมุมเด็กและเยาวชนมุมหนังสือพระราชทานหนังสือพระราชนิพนธ์หนังสือทั่วไปและมุมบริการหนังสือโอกาสนี้ทอดพระเนตรการทำดิ้นโบราณเครื่องประดับและดอกไม้ประดิษฐ์จากกลุ่มหัตถศิลป์ดิ้นโบราณซึ่งเป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นของชาติพันธุ์บาบา การทำน้ำอบไทยน้ำหอมจากดอกกล้วยไม้พันโกมาซุมดอกไม้ประจำจังหวัดและใช้น้ำแร่จากบ่อน้ำร้อนรักษวารินมาเป็นส่วนผสม การให้บริการห้องสมุดมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบให้สอดคล้องกับสภาพสังคมยุคดิจิทัลในรูปแบบ Digital Library และ Co-Learning Space มีสื่ออินเทอร์เน็ต สื่ออีบุ๊กและจัดการศึกษาให้กับนักศึกษากศน.กลุ่มเป้าหมายพิเศษที่มีความบกพร่องทางร่างกายและการเรียนรู้ที่มุม ICT Corner โดยครูกศน.จัดการสอนให้เหมาะกับแต่ละบุคคลทุกเดือนจะจัดกิจกรรมการเรียนรู้เคลื่อนที่สู่ชุมชน เช่นนำหนังสือไปหมุนเวียนตามบ้านหนังสือประจำชุมชนและห้องสมุดสำหรับชาวตลาด ชั้น 2 จัดแสดงเทศกาลพระราชกรณียกิจในจังหวัดระนองและเทศกาลห้องแร่นองซึ่งเป็นชื่อเดิมของจังหวัดเนื่องจากมีการทำเหมืองแร่อยู่มากแต่เรียกเพี้ยนเป็นระนองในปัจจุบันโดยรวบรวมเรื่องราวทางด้านภูมิศาสตร์ธรณีวิทยาประวัติศาสตร์โบราณคดีศิลปะหัตถกรรมพื้นบ้านชาติพันธุ์วิทยาศาสนาและการปกครอง แบ่งเป็น 7 โซนอาทิสถานที่สำคัญ ประวัติพระยาดำรงสุจริตมหิศรภักดีจางวางเมืองระนอง ภูเขาย่าคอคอดกระอำเภอกระบุรี และบ่อน้ำพุร้อน รักสวาริน โมเดลจำลองทั้ง 5 อำเภอบอกเล่าสถานที่สำคัญ วัฒนธรรมประจำถิ่น และโมเดลจำลองวิถีชีวิตคนระนอง ในการทำเหมืองแร่ มี QR Code แสดงข้อมูลของแต่ละโซน ส่วนด้านหลังห้องสมุดจัดสวนพฤกษศาสตร์เพื่อเป็นฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงของชุมชน ส่งเสริมการปลูกพืชหลากหลายชนิดให้เหมาะกับพื้นที่ เป็นการผสมผสานระหว่างพืชเศรษฐกิจและพันไม้พื้นเมือง เช่นต้นกาหยู หรือมะม่วงหิมพานต์ต้นขุนไม้พันไม้พื้นเมืองหายาก เป็นไม้เนื้อแข็งนิยมนำมาทำวัตถุมงคล ต้นหลุมพอขึ้นในป่าดงดิบชื้น และต้นบริแวง หรืออบเชย พันไม้มงคลพระราชทานประจำจังหวัดซึ่งจะมี QR Code บอกข้อมูลพื้นฐานของพืชแต่ละชนิด และในช่วงการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ห้องสมุดได้ปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัด มีจุดตรวจวัดอุณหภูมิ จำกัดจำนวนผู้ใช้บริการ และการเว้นระยะห่าง
ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของโรงเรียนหนองกี่พิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์ เวลา 18:15 น.วานนี้ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีเสด็จไปทรงเปิดชมรมและศูนย์เพื่อนใจ To Be Number One โรงเรียนหนองกี่พิทยาคมอำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งน้อมนำโครงการ To Be Number One มาเป็นแนวทางการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยจัดตั้งชมรม To Be Number One และสนับสนุนกิจกรรมต่างๆมีกิจกรรมเด่นอาทิกิจกรรมต่อต้านยาเสพติดศิลปะการแสดงกีฬาดนตรีเน้นการมีส่วนร่วมของสมาชิกส่งผลให้เกิดการพัฒนารู้จักและเห็นคุณค่าของตนเองและจัดตั้งศูนย์เพื่อนใจดำเนินกิจกรรมต่างๆซึ่งกิจกรรมที่ได้รับความสนใจคือกิจกรรมวาดฝันปั้นจินตนาการกิจกรรม Knit with Love กิจกรรมคณิตศิลป์กระดาษแสนสนุกและกิจกรรม Digital Book พร้อมกันนี้ทรงติดตามการดำเนินโครงการ To Be Number One ของจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมดำเนินงานภายใต้แนวคิดเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดจากการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องทำให้ได้รับรางวัลจากการประกวดการดำเนินโครงการ To Be Number One อาทิชมรม To Be Number One โรงเรียนห้วยราชพิทยาคมและสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์อยู่ในกลุ่มรักษามาตรฐานพร้อมเป็นต้นแบบระดับเงินปีที่ 2ส่วนมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์เป็นชมรมระดับดีเด่นและมีสมาชิกได้รับคัดเลือกเป็นเยาวชนต้นแบบเก่งและดี To Be Number One Idol ระดับประเทศ 2 คนในการนี้พระราชทานเข็มที่ระลึกแก่ผู้ถวายเงินเข้าโครงการ To Be Number One และพระราชทานเงินแก่ผู้แทนเลขาธิการมูลนิธิโครงการ To Be Number One จากนั้นได้พระราชทานกำลังใจแก่สมาชิกใครติดยายกมือขึ้น 30 คนจากสถานพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งมุ่งมั่นที่จะเลิกยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดโดยกล่าวคำปฏิญาณตนให้คำสัญญาว่าจะเป็นคนดีต่อตนเองต่อครอบครัวและสังคมจะไม่ทำให้ครอบครัวและสังคมเดือดร้อนจะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์รับผิดชอบต่อสังคมปฏิบัติตนเป็นพลเมืองดี จากนั้นพระราชทานคำปรึกษาแก่สมาชิก To Be Number One จากสถานศึกษาต่างๆในจังหวัด โดยจังหวัดบุรีรัมย์มีสมาชิก To Be Number One อายุ 6 ขวบถึง 24 ปีจำนวน 293,424 คน มีอำเภอและชมรม To Be Number One ในสถานศึกษาชุมชน สถานประกอบการเรือนจำ สถานพินิจและสำนักงานคุมประพฤติรวม 1,215 แห่ง โอกาสนี้ทรงเป็นประธานการแสดงคอนเสิร์ต To Be Number One ทั้งนี้การดำเนินโครงการ To Be Number One มุ่งเน้นการให้โอกาส โดยให้เยาวชนที่เสพยาได้เข้ามารับการบำบัด และให้เยาวชนทั่วไปได้พัฒนาตนเอง และแสดงความสามารถที่หลากหลาย โดยใช้กิจกรรมเป็นสื่อเพื่อการเรียนรู้อย่างมีความสุขและสนุกกับการเรียนรู้
ระเบียงคดปรา